เดรัจฉานฟีล์ม 2020 เต็มใจเสนอ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ผมมาเที่ยวชายทะเลพี่น้อง มาเที่ยวชายทะเลแถวเจ้าหลาว มาเที่ยวสะพานปลาครับ สะพานปลาตรงนี้ชื่อแปลกพี่น้องชื่อว่าสะพานปลาสุดขอบฟ้า บ้านเจ้าหลาวก็เรียกหัวแหลมตรงเนี้ยพี่น้องก็เรียกหัวแหลมกับหัวแหลม พี่น้องผ่านไปมาจะแวะเข้ามาเที่ยวก็ได้นะครับถามคนเจ้าหลาวก็รู้ทั้งนั้นนะครับว่าสะพานปลาสุดขอบฟ้าอยู่ตรงไหนอะพี่น้อง
น้ำแหกครับ โอ้ยน้ำทะเล แหงเนี่ยเนาะ ฮะแหงเนี่ยเนาะ ครับ โอ้ มันขึ้นได้ยากเลย โอ้ยอาจารย์ติดแข็ง แข็งโป๊กเลย ถ่ายเนี่ยเนาะ ถ้าถ่ายหนังมาวิ่ง ไปแล้วทะเลเดือดทะเลเดือดก็ถ่ายกันยังไงเห็น ทะเลเดือดถ่ายหลายจุดครับ นี่นั่นน่ะ พอแล้ว เรือนี่เยอะแยะเลย น้ำแหกเย็นนะครับข้าวน้ำฟัง โอ้โห ถึงเรือเลยเห็นเรือเลย อยู่เลยนู่น เนาะ เราวิ่งขึ้นเรือแล้ว
วันนี้เราจะมาดูทะเลมาดูเรือกันครับพี่น้อง ไม่ได้มาถ่ายเรื่องทะเลเดือดนะครับ <laughs> อันนั้นมันเรื่องของแฟนละครก็ <laughs> เขาคุยกันนะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับผม <laughs> วิวทิวทัศน์ธรรมชาติแถวนี้ก็สวยงามพี่น้อง เราจะดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่าไปเครียดอะไร <laughs> อยู่กับผมไม่ต้องเครียด <laughs> แถวนี้จะเป็นที่จอดเรือของชาวประมงนะพี่น้อง ได้ปูได้ปลามาเขาก็จะมาขึ้นที่นี่แล้วครับ ส่วนที่ขายก็คงนัดกันไปขายตรงโน้นนะพี่น้องตรงด้านหน้าโน้นนะครับ ที่เราผ่านมากี้ที่มีรถจอดเยอะๆนะครับตอนนั้นที่ขายก็จะอยู่ตรงนั้น พ่อค้าแม่ขายก็จะไปดักซื้อที่ปากซอยนั่นแหละพี่น้อง ก็แล้วแต่จะตกลงราคากันครับ
ครับ
ตอนนี้บรรยากาศดีครับพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่อง พี่น้องผ่านไปผ่านมาแวะมาก็มาถ่ายเซลฟี่เขาได้แถวเนี้ยพี่น้อง พี่น้องแถวนี้เขาใจดีพี่น้องให้ระวังนิดเดียว ลองจะลื่นตกทะเล <laughs> แค่นั้นไม่มีอะไรแล้วพี่น้องตัวใครตัวมันครับต่างคนต่างระวัง <laughs> ผมเองก็เคยลื่นพี่น้อง <laughs> ว่า มันไม่มีเหตุสุดวิสัยไม่ลื่นนะพี่น้องอย่าไปเรียนแบบผม <laughs> ที่เห็นเขียวๆอยู่ในเรือพี่น้องเขาห่ออวนปูเข้าไปอวนดักปูม่าแล้วครับเขาห่อเอาไว้ในผ้าเขียวๆแล้ว
หอยเกาะเต็มตะผานเลย หอยลมทั้งนั้นเลยนะ
ทีนี้เราจะมาลงเรือ ล่องลอยดูบรรยากาศกันบ้างพี่น้อง มาลองสักหน่อยไหนๆก็มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะดูที่ว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไง เราจะล่องลอย ดูบรรยากาศกันเรื่อยๆไปนะครับพี่น้อง ที่เห็นด้านหน้าน่ะเรือเขาทิ้งสมออยู่พี่น้อง ทิ้งสมออยู่ริมฝั่ง บรรยากาศก็สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้องส่วนใหญ่แถวนี้จะเป็นประมงน้ำตื้นนะพี่น้องประมงชายฝั่งใช่เรือเล็กนะครับไม่ใช่เรือใหญ่ เรือใหญ่คงเข้าไม่ได้มันจึงติดโคดพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือเล็กครับออกหาปลาหาปู ปูทะเลก็มีทั้งปูดำปูม่าพี่น้อง ปูดำนี่ก็ใช้ลอบดักพี่น้อง ส่วนปูม่านี่ก็ใช้อวนดักพี่น้อง อวนก็ไอ้ที่ห่อผ้าเขียวๆไอ้ที่ผมชี้พี่น้องดูตอนต้นน่ะแหละครับ ถ้าจะหาปลาอันนี้ก็ต้องใช้เบ็ดตกพี่น้องริมฝั่งนี่ปลาเห็ดโคนก็น่าจะมีแต่มีเป็นบางหน้านะพี่น้อง นอกจากนั้นก็หรือจะใช้อวนก็ได้มันก็แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนพี่น้องหาหอยหาปูอะไรก่อนเนี้ยก็วิธีชาวบ้านก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ปลามันก็มีทุกปลาแหล้วพี่น้องปลาทะเลแล้วปลาไหนกินเบ็ดเขาก็เอาหมดเลยครับ <laughs> ก็ทำมาหากินเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเลี้ยงตนกันไปประมาณนี้แหล้วครับพี่น้อง บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้แหล้วครับพี่น้องครับวันนี้ผมขอปิดคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีสวัสดีก่อนละจ้า